จัดตั้งศูนย์ฝึกมวยไทยณวัดเชตุพนปารีสเพิ่มกระแสนิยมในฝรั่งเศสจัดตั้งศูนย์ฝึกมวยไทยณวัดเชตุพนปารีสเพิ่มกระแสนิยมในฝรั่งเศสคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬารวมกับสำนักงานคณะกรรมการการวยีนการกีฬาแห่งประเทศไทยกกท.และกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานจัดโครงการกิจกรรม Amazing มวยไทย Master Class Global on Tour 2024 Amazing มวยไทย Master Class Global Tour 2024 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสระหว่างวันที่ 3-6 ตุลาคม 2567 ซึ่งนับเป็นประเทศที่ 5 ที่ออกทัวร์รถโชว์มวยไทย ต่อจากอังกฤษ ออสเตรเลีย แคนาดา และสหรัฐอเมริกา โดยเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่นได้มีพิธีเปิดการจัดตั้งศูนย์ฝึกกีฬามวยไทยณวัดเชตุพนปารีส โดยมีพระศรีวชิรมวิวิเทศวิทย์ นงสุมุกโล เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนกรุงปารีส พร้อมด้วยนายสรัญเจริญสุวรรณเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสเป็นประธานในพิธีร่วมด้วยนายบุญฤทธิ์วิเชียรพันธ์อัครราชทูตณกรุงปารีส พลเอกอรชัยบุญสุขจิตเสสีอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬานายปรีชาลาลุน รองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทย กกท.นางนภาพรผิวอ่อนผู้อำนวยการกองจัดทำงบประมาณด้านสังคม 4 สำนักงบประมาณและคณะ ภายในงานได้มีการแสดงไหว้ครูมวยไทยจากร้อยตรีนิธิโรจน์บัวศรีธรานนท์เจ้าของแชมป์ไหว้ครูมวยไทยเวทีลุมพินีและโชว์แม่ไม้มวยไทยรวมกับผุดผาดน้อยวรวุฒิครูมวยไทยที่เคยสอนอยู่ในประเทศฝรั่งเศสกว่า 20 ปีสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศูนย์ฝึกกีฬามวยไทยณวัดเชตุพนปารีสเพื่อเปิดสอนคลินิกมวยไทยเวิร์กช็อปด้วยหลักสูตรมาตรฐานการเรียนการสอนมวยไทยโดยครูมวยไทยระดับ A License พร้อมทั้งแนะนำวิธีการสอนมวยไทยขั้นพื้นฐานอาทิการเรียนรู้รำไหว้ครูมวยไทยการเรียนการสอนมวยไทยเบื้องต้นการฝึกทักษะต่อสู้ขั้นพื้นฐานแม่ไม้ลูกไม้วยไทยการเรียนรู้ทักษะใช้อุปกรณ์กีฬามวยไทยและการเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทยอีกทั้งยังมีการมอบอุปกรณ์ในการเรียนการสอนและการซ้อมมวยไทยเพื่อให้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปโดยฝึกกีฬามวยไทยณวัดเชตุพนปารีสจะเปิดให้ผู้สนใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เข้าร่วมฝึกฝนทักษะเพื่อเป็นการเผยแพร่มวยไทยในฝรั่งเศสให้ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นพระศรีวชิรมวิวิเทศวิทย์ นงสุมุกโล เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนกรุงปารีสกล่าวว่าการจัดตั้งศูนย์ฝึกกีฬามวยไทยครั้งนี้จะช่วยเผยแพร่กีฬามวยไทยมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะชาวฝรั่งเศสที่ให้ความสนใจอย่างมากซึ่งวัดเป็นที่ตั้งของศูนย์ปฏิบัติธรรมคนที่มาวัดเพื่อทำบุญไหว้พระนั่งสมาธิส่วนหนึ่งก็อาจจะได้มาฝึกมวยไทยจึงเป็นการดึงคนเข้าวัดด้วยทั้งในโซนฝึกสมาธิและโซนกิจกรรมมวยไทยถือเป็นการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติอย่างยิ่งในอนาคตมีความตั้งใจและตั้งเป้าให้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยของฝรั่งเศสซึ่งประเทศไทยและฝรั่งเศสมีความสัมพันธ์ทางการทูตมา 340 ปีสิ่งนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมในการสร้างความสามัคคีการแลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับประเทศไทยรวมทั้งมวยไทยและค่ายมวยไทยที่ตั้งอยู่ในเมืองไทยเพื่อเผยแพร่กิจกรรมของประเทศไทยในทุกด้านให้ชาวฝรั่งเศสสนใจเดินทางไปยังประเทศไทย นายสรัญเจริญสุวรรณเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสกล่าวว่ากลไกสำคัญในการทำมวยไทยให้เป็นมาตรฐานเดียวกันได้คือศูนย์ฝึกสอนมวยไทยเพื่อนำความรู้ความสามารถประสบการณ์ทักษะและเทคนิคต่างๆไปถ่ายทอดต่อไปซึ่งครั้งนี้ได้มีการจัดตั้งศูนย์ฝึกกีฬามวยไทยณวัดเชตุพนปารีสและอนาคตจะมีครูมวยไทยฝึกสอนในระยะยาวโดยต้องขอบคุณทุกฝ่ายที่ร่วมกันจัดตั้งศูนย์แห่งนี้ขึ้นมาเชื่อมั่นว่าจะนำไปสู่การเผยแพร่ไทยวัฒนธรรมไทยเริ่มต้นจากคนในพื้นที่และจะขยายไปสู่ประชาชนชาวฝรั่งเศสในพื้นที่ไกลมากกว่านี้ทำให้จะกลายเป็นต่อหัวอย่างของศูนย์ฝึกมวยไทยในต่างประเทศนายปรีชาลาลุนรองผู้ว่าการฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยการกีฬาแห่งประเทศไทยกกท.กล่าวว่าการจัดตั้งศูนย์ฝึกกีฬามวยไทยแห่งนี้กกท.ได้ช่วยเหลือขั้นแรกด้วยการมอบอุปกรณ์และนำครูมวยไทยมาดูพื้นที่ก่อนเพื่อดูว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้เป็นศูนย์ฝึกที่เป็นมาตรฐานโดยวัดไทยและมวยไทยถือเป็นสิ่งที่คู่กันอยู่แล้วตามประเพณีวิถีชาวบ้านในการต่อยมวยวัดฉะนั้นกิจกรรมนี้เป็นสิ่งที่คู่ควรและกกท.จะช่วยดำเนินการต่างๆทั้งการนำครูมวยมาสอนในกลุ่มเล็กๆก่อนขยายกลุ่มเพิ่มขึ้นโดยเราจะใช้สถานที่นี้ในการสร้างเครือข่ายทั้งการจัดอบรมครูมวยจัดคลินิกมวยหรือการแข่งขันชกมวยไทยในอนาคตสร้างให้เกิดแชมป์ในฝรั่งเศสเพื่อดึงดูดคนที่อยากเรียนมวยไทยต้นรับไปเดินทางไปที่บ้านเราและไปชกตามเวทีมาตรฐานต่างๆนอกจากนี้วันเดียวกันในช่วงเย็นคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านกีฬาได้เดินทางไปเยี่ยมชมยิมมวยไทยที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานการตรวจสอบค่ายมวยไทยในกรุงปารีสต่อเนื่องเป็นค่ายที่ 5 ที่เทคยิมก่อนได้ทำการมอบป้าย Standard Muay Thai Gym หรือ SMG เพื่อเป็นการรับรองการผ่านมาตรฐานยิมมวยไทย